ตอนนี้เราจะเริ่มรักษาที่จักระคอ คุณจะ วางมือแบบนี้จักระอยู่แถวนี้บางคนชอบวางมือ แบบนี้มากกว่า เมื่อเราฝึกเรกิประจำ เราจะรู้เอง ด้วยจิตของเราด้วยมือของเรา ความสบายสะดวกของเราเราจะรู้เองจักระ คอนี้ มีความหมายในการสื่อสาร ร่วมการพูด และการฟังด้วยอย่าลืมนะ บางคนคิดว่าการสื่อสารหมายถึงว่าพูดมาก แสดงว่ามีพลังมากเกินไป เราต้องฟังอันนี้เป็นเหตุผลที่เรามีหู สองด้านเราน่าจะฟังมากกว่าเป็นการสื่อสารสำคัญมาก ถ้าเมื่อเรามีอายุประมาณ7ถึง18หรือ12ขวบช่วงที่จักรนี้กำลังเติบโตภายใน เราอาจจะไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรเท่าไหร่ อาจจะเป็นเรื่องพ่อแม่ไม่ยอมให้เราพูดอะไรหรือไม่ยอมฟังเรา ประสบการณ์แบบนั้นอาจจะทำร้ายจักระคอของเรา เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรามีหน้าที่ จะรักษาเรื่องนี้นะรักษาได้ รักษาด้วยวางมือ รักษาด้วยความเข้าใจว่า ช่วงเราเป็นเด็กๆชีวิตเป็นแบบไหน ช่วงเราเป็นผู้ใหญ่ชีวิตเป็นแบบไหน เรามีหน้าที่ที่จะเติบโตไปเรื่อยๆนะนอกจากการสื่อสารเรามีวิธีคิดสร้างสรรค์อยู่ที่จักระคอโดยขอยกตัวอย่าง ถ้าเรามีอะไรในใจ เราอยากสื่อสารมันจะออกจากใจถึงจักระคอ แล้วเราจะแสดงด้วยอาจจะวาดรูปก็ได้ร้องเพลงก็ได้แล้วแต่จริงๆแล้วทำแบบนั้นเป็นวิธีที่จะพัฒนาจักระด้วย คนที่ไม่กล้าจะพูดอาจจะฝึกร้องเพลงที่ช่วยเปิดจักระเรื่อยๆปกติเวลาที่เรารักษาตัวเองด้วยพลัง เราจะหลับตาตามสบาย ช่วงนั้นเราจะเห็นภาพนะอาจจะเห็นสี หรือเห็นภาพหรือเห็นสัญลักษณ์ แล้วแต่นะครับมีปรากฏการณ์หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นเองสังเกตได้สนใจได้ แต่อย่าลืมนะอันนั้นเป็นปรากฏการณ์เฉยๆ อาจจะเป็นเครื่องมือก็ได้ ที่จะเข้าใจจิตใต้สำนึกของเราก็ได้ รักษาจักระทุกตำแหน่งประจำทำทุกวันก็ดี หรือวันเว้นวันก็ดี หลายคนเชื่อว่าเราต้องมีอาจารย์เปิดจักระให้เรา แต่ถ้าเราปรับพฤติกรรมชีวิตของเราจักระ จะเปิดเอง เมื่อเรารักษาที่จักระคอ ก็รักษาไทรอยด์อยู่ที่นี่ ช่องนี้ ที่แถวนี้ถึงหู พลังจะวิ่งที่จะช่วยเราวางมือแบบนี้ ก็ได้ แม้ว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นจักระ แต่ถ้ามีความเครียดหรือเมื่อยที่หน้าก็รักษาแบบนี้ได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะรู้เองโดยการฝึกเอง รักษาตัวเองไปเรื่อยๆนะ